สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมนี่กี่แวะผ่านทางมาพี่น้องเนาะนี่ครับผมเห็นงานพี่น้องเห็นคุณตาเสริฐลังเผาถ่านเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมนี่ผู้ใดจะได้ถ่านพี่น้องนี่ครับผมนี่เบิ่งถ่านครับผมมีแต่ก้อนใหญ่แล้วพี่น้อง นี่คุณตาเสริฐเด้อพี่น้องเด้อนี่อยู่ข้างปศุสัตว์อำเภอชุมพลบุรีเฮาครับผมนี่ สนใจแวะมาเบิ่งได้พี่น้องเบิ่งถ่านพี่น้องนี่ครับผม หนังก่อนต้นเลยพี่น้องโอ้งามงามคุณตาขายถุงเท่าไหร่ครับผมนี่
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบเองพี่น้องบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมนี่ ทุกมื้อนี่แก๊สกับแพงครับผมนี่คุณตาเพิ่นขายถุงละร้อยแปดสิบพี่น้องเพิ่นกำลังแพ็คกันพี่น้องเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดตามสั่งตามออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมนี่ ผู้ใดอยากได้ก็มาสั่งเราไว้พี่น้องนี่ เผางวดนึงก็ได้หลายเนาะคุณตาเนาะอันบ่ครับ
ได้ประมาณสิบ ห้าสิบหกกระสอบนี่ล่ะ
คุณตาว่าประมาณได้สิบห้าสิบหกกระสอบเด้อพี่น้องนี่คุณเตานี่เบิ่งเตาพี่น้องนี่คุณยายเพิ่นกำลังเอาออกมาพี่น้องครับผม พี่น้องโอ้คุณตาคุณยายเพิ่นขยันเด้อพี่น้องเด้อเป็นอาชีพเสริมอย่างดีพี่น้องนี่ แต่ผมก็ยังอยากเฮ็ดเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับนี่โอ้นี่ครับผม ไม่ นี่ครับกองเอเลพี่น้องกองบางไงครับผมนี่คุณยายเพิ่นกำลัง เอาถ่านออกมาจากเตาเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังงัดออกพี่น้อง คุณตาเสิร์ชมาอีกรอบนึงก็ได้ประมาณจักสิบกว่ากระสอบนะพี่น้อง เอารอบนึงเพราะว่าเตาเราใหญ่พี่น้องนี่ ผู้ใหญ่อยากได้ถ่านดีๆพี่น้องไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ไปใส่รถ เตาแก๊สเนาะพี่น้องเนาะแก๊สมันก็แพงพี่น้องนี่ มาติดต่อคุณตาเสิร์ชได้พี่น้องเด้อครับผมข้างปศุสัตว์นี่พี่น้อง ข้างปศุสัตว์อำเภอชุมพลบุรีเฮานี่ครับผมพี่น้อง ได้มาถ่ายเก็บขออนุญาตเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องผู้ใดสนใจถ่านพี่น้องโอ้ถ่านใหม่ดีพี่น้องนี่ใหม่ดีครับ ครับมีแต่แทงใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ครับเบิ้งโอ้ครับ ถ่านบางหม่องที่ผมใส่มาส่วนมากที่เป็นยางพาราเนาะพี่น้องเนาะมันเบาพี่น้องมันบ่ได้นี่ครับผมนี่อันนี้เป็นแต่ถ่านเป็นก้อนเลยพี่น้องก้อนใหญ่ๆพี่น้องนี่ นี่ เบิ้งครับมีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยพี่น้องถุงละร้อยกว่าบาทเองพี่น้องบ่แพงหรอกครับผมถุงละร้อยแปดสิบเนาะคุณตาเนาะนี่แต่ฟังบ่ผิดพี่น้องนี่ถุงละร้อยแปดสิบพี่น้อง พูนโจโก้เลยพี่น้องเด้อบ่แม่นมายัดใส่ในเด้อพี่น้อง ตามที่ผมซื้อมาเนี่ยข้างล่างสิมุนครับผมนี่ข้างนอกสิใหญ่นี่ครับผมนี่เรา เฮ็ดคุณภาพของเราครับผมนี่คุณตาเสริฐพี่น้องเด้อ แวะมาอุดหนุนครับผมพี่น้องคุณตาเสริฐนี่ครับปศุสัตว์อำเภอชุมบุรีเฮาครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรสิทิ้งไว้ใต้คลิปครับผม ขอบคุณครับขอบคุณคุณตาคุณยายครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม